Springfield Armory TRP Operator Full Rail ขนาด .45 ACP เป็นปืน 1911 ในซีรีส์ TRP ซึ่งย่อมาจาก Tactical Response Pistol โดยเป็นสายการผลิตที่นำเอาปืนรุ่น 1911 Professional ของ Springfield Custom Shop ที่ Springfield พัฒนาให้กับ FBI Hostage Rescue Team หรือ HRT Unit หน่วยต่อต้านการก่อการร้ายสากลของ FBI ซึ่งเป็นหน่วยที่มีความชำนาญทางยุทธวิธีและการใช้อาวุธปืน โดยมีภารกิจหลักคือการช่วยเหลือตัวประกันและเป็นหนึ่งในทีม Tactical ที่ดีที่สุดในโลก ปืนในซีรีส์ TRP จะผลิตออกมาในราคาที่ถูกกว่า 1911 Professional แต่ก็ยังคงมีฟีเจอร์หลักๆ และสเปคเหมือนกับใน 1911 Professional นะครับ สำหรับปืนกระบอกนี้จะเป็นรุ่น TRP Operator Full Rail ลำกล้อง Bull Barrel รางเต็มคางยาวตลอดนะครับ ออกแบบมาสำหรับการใช้งานภายใต้ภารกิจที่ต้องรับมือกับความยุ่งยากและเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆ ดังเช่นความต้องการของ HRT Unit ที่ต้องการให้ปืน 1911 Professional มีทั้งความแข็งแรงทนทานและแม่นยำเป็นองค์ประกอบ ทั้งสไลด์และโครงปืนทำจากเหล็ก carbon steel เคลือบผิว Cerakote สีดำทั้งกระบอก ป้องกันสนิม การกัดกร่อน และมีความลื่นในตัว คางเต็มมีราง Picatinny ยาว 7 ร่องขวาง นอกจากติดอุปกรณ์ประเภทไฟฉายหรือเลเซอร์แล้ว ก็ยังทำหน้าที่เป็น weight ถ่วงน้ำหนักเพื่อลดแรง recoil ของปืน ใช้ลำกล้อง Bull Barrel แบบ Match Grade ความยาว 5 นิ้ว ทำจากเหล็กสเตนเลสที่มีทั้งความแข็งแรงแม่นยำ และอายุการใช้งานยาวนาน และมาพร้อม guide rod ชิ้นเดียวแบบ Full Length ยาวเสมอลำกล้องนะครับ ซึ่งการใช้เหล็กทุบขึ้นรูปแบบ Forging มาผลิตโครงสไลด์และลำกล้องปืนกระบอกนี้ทำให้เนื้อเหล็กมีความหนาแน่นสูงและทนทานกว่าเหล็กทั่วไปครับ ทั้ง 3 สิ่งที่กล่าวมานี้ทำให้ปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่ามีน้ำหนักอยู่ที่ 1,255 กรัม เมื่อปืนน้ำหนักมากก็ทำให้ recoil น้อย TRP Operator Full Rail กระบอกนี้ให้ด้ามมา 2 ชนิดคือ G10 และด้ามแบบ grid ที่มีพื้นผิวคล้ายกระดาษทราย ให้การยึดเกาะที่ดีเหมาะกับการใช้งานสมบุกสมบันที่ไม่สามารถเลือกเงื่อนไขการใช้งานได้ ไม่ว่ามือแห้งหรือเปียกก็ยังคงให้การยึดเกาะที่แน่นไม่ลื่นนะครับ เมื่อรวมกับ checker ละเอียดขนาด 20 เส้นต่อตารางนิ้วบริเวณด้านหน้าและหลังด้าม ยิ่งทำให้ grip ปืนได้แน่นกระชับดีมากครับ ปืน TRP กระบอกนี้มีบ่อแมกกาซีนมาให้แล้ว และตัวแมกกาซีนก็มีแผ่นเสริมส้นมาให้ใช้กันได้พอดี ไม่ว่าจะเปลี่ยนหรือบรรจุแมกกาซีนก็ทำได้อย่างง่ายๆเลยครับ คันห้ามไกสองข้าง ปีกยื่นออกมาเล็กน้อยให้วางนิ้วโป้งได้ รองรับการใช้งานทั้งสองมือ ไม่ว่าจะมือซ้ายหรือขวาก็สามารถปลดคันห้ามไกได้ด้วยมือเดียว นกสับเจาะโปร่งลดน้ำหนัก หลังอ่อนสันหนา หงอนหลังอ่อนยื่น มีร่องรองรับนกสับพอดี ช่วยป้องกันไม่ให้นกสับถอยหลังมาบาดง่ามมือของผู้ยิง ศูนย์หน้าฝังแท่งทริเทียม night sight ศูนย์หลังทรงโบมาฝังแท่งทริเทียม night sight เช่นกัน และปรับได้ 4 ทิศทาง ใบศูนย์สูงเล็งง่ายและแข็งแรง ในส่วนของไกนะครับ ไกอลูมิเนียมสีขาวเซาะร่องกันลื่นหน้าไก เจาะรูลดน้ำหนักมา 3 รูมี trigger stop ชั่งน้ำหนักไกได้ 3.5 ปอนด์ เมื่อเริ่มเดินไกจะมีระยะฟรีเล็กน้อยก่อนจะตึง และเดินไกต่ออีกนิดจนลั่น จะไม่มีระยะคลืดคลาดเลยนะครับ ถือว่าทำไกมาได้คมดี ตั้งระยะ trigger stop มาเรียบร้อยแล้วจากโรงงาน แล้วก็มี reset ไกที่สั้นครับ ปืนบรรจุมาในกล่องกระดาษขนาดใหญ่นะครับ เมื่อเปิดกล่องกระดาษออกจะพบซองผ้าใส่ปืนแบบมาตรฐานใส่ปืนได้ 1 กระบอก มีตราโลโก้ของ Springfield แล้วก็ patch line 1911 อันนี้ถอดได้นะครับ มาพร้อมคู่มือการใช้งานแล้วก็เอกสารโบรชัวร์ต่างๆ สิ่งที่แถมมาให้ด้วยจะมีประแจขันตั้งระยะไกล กุญแจล็อก main spring housing แล้วก็ลวดสำหรับร้อยเข้าไปขันในรูแกน guide rod สำหรับถอดปืนนะครับ ประกับด้าม G10 1 คู่ แมกกาซีนจุ 8 นัด 2 อัน แล้วก็ปืน Springfield Operator Full Rail 1 กระบอกครับ เราทดลองยิงกับกระสุนหัวทองแดง 230 เกรนของ Bullet Master กับ Winchester และกระสุนหัวตะกั่วกึ่งหยักหนัก 200 เกรนของ Bullet Master นะครับ ส่วนผลการยิงออกมาก็น่าประทับใจครับ กลุ่มกระสุนดีมาก น้ำหนักของตัวปืนทำให้recoil นิ่ง นุ่มนวล ไม่กระโชกโฮกฮากนะครับ ประกับด้ามแบบ grid กับ checker รอบด้ามทำให้ grip ปืนได้แน่นกระชับจับถนัดติดมือดีครับ ส่วนชุดศูนย์หน้าศูนย์หลังแบบยิงเป้าละเอียดทั้งหน้าหลังก็ช่วยให้เล็งปืนละเอียดได้ดีมากๆ เรียกได้ว่าถ้าได้มือดีๆมาช่วยทดลองเนี่ย ปืนกระบอกนี้ก็ยิงระดับ100รูได้สบายๆครับ ในส่วนของระบบการทำงานของปืนก็เรียบร้อยดี ไม่พบอาการติดขัดตลอดการยิง สำหรับท่านที่สนใจ Springfield Armory รุ่น TRP Operator Full Rail และรุ่นอื่นๆ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ห้างปืนโยธิน ขอขอบคุณกระสุนปืน Bullet Master และสนามยิงปืนปากน้ำ อ่านบททดสอบปืนกระบอกนี้อย่างละเอียดได้ใน นิตยสารอาวุธปืน 561 กรกฎาคม 2564